โอ้โห เรียกว่าคู่นี้มาแบบเดือดๆเลยนะครับ กับการเจอกันระหว่างนาดากะโยชินาริครับ ได้เจอกับบันลือโลกสิทธิ์วัชรชัย นาดากะนะครับ หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาวันแบบเต็มตัวนะครับ ก่อนหน้านี้เขาไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในศึกวันหนึ่งเจ็ดสอง เอาชนะทางรักเอราวัณมาได้ และคราวนี้ครับ หลังจากเซ็นแบบเป็นทางการ นาดากะก็ขึ้นเวทีในศึก Onelumpinee ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เจอกับบันลือโลก ซึ่งบอกว่าเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะครับ นาดากะเป็นนักมวยไร้พ่ายครับ ฝีไม้ลายมือจัดจ้านเชิงมวยสวย มีความว่องไวส่วนบันลือโลก ผลงานใน Onelumpinee ของเขาเนี่ยสามไฟท์ชนะน็อกหมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่เอาชนะเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เจอกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ก็น็อกได้ และล่าสุดก็เอาชนะทางเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมาได้ คู่นี้โอ้โหในรุ่นอะตอมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ไม่มีคู่ไหนจะเหมาะสมเข้าคู่นี้อีกแล้วครับ ทีนี้คำถามคือใครจะเป็นผู้ชนะรอติดตามชมกันใน Onelumpinee นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ซึ่งนอกเหนือจากคู่นี้แล้วนะครับ ยังมีอย่างฟิลิปเป้โลโบจะได้ดวลเดือดกับทางกุหลาบดำครับ และอีกหนึ่งคู่คือเมืองไทยกับทางเสกสรรอขวัญเมือง และยังมีคู่อื่นที่ยังไม่เปิดตัว แต่รับรองว่ารายการนี้ศึกนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เดือดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ